สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมพรานตี๋ เชียงใหม่ครับ วันนี้ก็จะพามาตี๋ผึ้งนะครับผม ส่วนครบผมก็ทำไว้แล้วนะครับ ผึ้งก็จะอยู่ข้างบนนู้นนะครับ แต่ผึ้งมัน น่าจะ ของน้อง
อ๋อ กวนขึ้นไปแล้ว ก็น้องครูบอกไปว่าอย่ายื่นหื้อใช่ปะ
ฮะ
ถือเป็นน้องครูยื่นหื้อใช่กะ แตกไปแล้ว
เสียอย่าง
แตกแล้ว
โอ้ หัวน้ำหวานสวยครับ แจ่มๆ อ่อนแก่ไปแล้วครับผม อ่อนยังนุ่มอยู่นะครับ โอ้โห แหนมกองหัว เนี่ย ไม่ได้กองหัว หัวอ่อนยังงามเลยนะครับ เดี๋ยวขอตัดหัวน้ำหวาน มาดูเกสรครับ ครับ เกสรพอมีครับผม ไม่ค่อยเยอะ หอมแต๊ๆ ขอถุงยางครับผม เดี๋ยวก่อนนะ เอาขึ้นไปเนี่ยเขาเนี่ย นี่ครับผม หัวน้ำหวานงามขนาดครับ ชุ่มฉ่ำครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปดูผลงานข้างล่างกันนะครับ นี่มันต่อขนาด ฮะ นี่มันต่อขนาดนั้น
สองที่
ทำไมนะ คิดมันก่อนอยู่แล้ว
ลงไหมอ่ะ
ยัง ตรงนี้เป็นเจอแต่ผึ้งหางสวก
ลงมาเลย
ลงไปแล้ว ไปร้อยข้างนอกเลยน้อง น้องน้องน้องห้ามเนี่ยกันน้องน้องห้ามเนี่ยกันน้องห้ามได้ก่อน ขี้มันขี้มัน ไอ้ลืมขี้มันไปเลย ครับไป เกสรเกสร ไปเลยไปเลยไปเลยข้างนอกไปเลยห้องนี้สัวเคย ลงเป็นแต่ละ โอ้ห้องนี้สัวขนาดครับ เฮ้ยฮ้อน ลูกขนาดเพิ่งคนนี้ เออมันตอบไหม
โอ้ยไม่พูดอ่ะไม่เห็นโลด
อะไรวะ
ธรรมดา โตยมาอยู่มันจะกระทืบ หมวกเจ้าของแล้วมันบินไปตัวเนี่ย
ฮ้อนขนาดครับ ตอนนี้ก็ตีเสร็จลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูผลงานครับผม นี่ตัวอ่อนครับ งามได้แต่ครับตัวอ่อน เกไปพ่องครับ เกสร พอมีครับ หัวน้ำหวาน หัวน้ำหวานงามๆครับปิดตาสวยๆครับ โอ้โหน้ำมันย้อยน้ำมันย้อย ไอ้มันหัวครับผม นี่ครับ โอ้โห ครับผมวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ฮ้อนครับ เฮ้ยอิด